อย่าถ่ายเลยนะ ถนนน้องป๊อกพร่ำแพร่มเพื่ออะไร ป๊าบอกว่ากินข้าวไปสิ กลัวไม่ได้กินข้าว ปล่อยให้ป๊อกบ้าขึ้นพูดอยู่คนเดียว ป๊าสั่งว่าตักข้าวให้ป๊าด้วย ตักเยอะหน่อย กลัวไม่ได้กินไม่หมด ไม่พออิ่ม กลัวจะเป็นจะตาย แดกหาเรื่องมากไม่ต้องกิน น่ารำคาญ ปัญหาเยอะเรื่องเยอะ ชาติหมา หนูเจ็บ หนูปวดท้อง ตอแหล เคยตัวสบายมากเกินไป ทำหน้าที่ทำไปสิ นั่งสักใหม่ นิสัยงี่เง่าโง่ฉลาดบ้านนอก ถนนป๊อกจะบอกตบฉันทำให้โตพัฒนาดีขึ้น แก้สีเลี้ยง ให้มันเปลืองข้าวสุกจริงเลย สมองไม่มี อย่าค้างเงียบปาก ทนไม่ไหวแล้วนะ ขี้เกียจผมยาว หนูเจ็บ นอนตบ นางปากดี หนูช่วย